แหนมกระดูกอ่อนแหนมหมูเด้งครับ
อันนี้ยี่สิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอาผักไหม
ไม่เอา
มีผักนะ
เอาหน่อยก็ได้เอาหน่อย
ชิมได้นะครับพี่
เอาสองอันเลยครับ
สองไม้นะคุณพี่หั่นไหม
อัน
แหนมกระดูกอ่อนชิมได้นะพี่นะ ขอบคุณครับ ชิ้นบนจะเป็นตัวนี้ครับพี่เนื้อแน่นเด้งมีพริกนิดหนึ่งมีสองชิ้นส่วนชิ้นล่างจะเป็นกระดูกอ่อนไม่มีพริกเคี้ยวกรุบๆอย่างชิ้นอย่างละชิ้น
นี่ นี่สองชิ้น
อ๋อนี่สองคุณพี่หั่นไหม แหนมหมูเด้งแหนมกระดูกอ่อนครับพี่ครับ แหนมหมูเด้งแหนมกระดูกอ่อนครับพี่ ตอนหกสิบครับ ชิมได้นะครับ อันนี้จะเป็นทอดครับ อันนี้จะเป็นกระดูกอ่อนไม่มีพริกเคี้ยวกรุบ มันมีสองชิ้นเนาะชิ้นบนจะเป็นตัวไฮโซเนื้อแน่นเด้งมีพริกนิดนึง ส่วนชิ้นล่างจะเป็นกระดูกอ่อนไม่มีพริก เคี้ยวกรุบ แหนมหมูเด้งแหนมกระดูกอ่อนครับผมชิมได้นะ หั่นไหมครับ แหนมหมูเด้งแหนมกระดูกอ่อนชิมได้นะครับ ขอบคุณครับ